พลังเสียงเหลือเฟือแต่น่าเสียดายเขาจากโลกนี้ไปแล้ว นักร้องลูกทุ่งเสียงดีและมีเพลงดังคนหนึ่งซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาน้อยมากแต่เราอยากนำเสนอชื่อผลงานประวัติโดยสังเขปของเขาเผื่อคอเพลงและผู้สนใจที่ไม่เคยรู้จักอาจได้ลิ้มรสลิ้มลองฟังพลังเสียงของนักร้องคนนี้ดูบ้าง
ทีนี้ก็เป็นคนบ้านนา เหตุใดหล่อนจ้า จึงสั่งนำหน้าคนบ้านเดียวกัน น้องสั่งลงหรือดูนาพี่ซื้อควรจะสงสารน้องอย่ามา ทรมานใจกันให้ปวดทำไม พี่ก็รู้ตัวดีอยู่เหมือนกัน ว่าตัวเธอนั้นศักดิ์ศรีสูงเกินไป ที่มันกาดำไม่เหมือนหัวงามเลิศล้ำวิไล พี่คงต้องร้องไห้เหมือนหัวใจที่ไร้วิญญาณ
เขาคือเสกสรร ขวัญอ่างทองนักร้องลูกทุ่งที่มีร่องเสียงไปทางเดียวกันกับเมืองมนสมบัติเจริญมนรักขวัญโพไทยและศรเพชรศรสุพรรณบางคนก็ว่าเขามีน้ำเสียงใกล้เคียงกับนักร้องสามคนนี้มาก
ทีนี้ก็เป็นคนเหมือนคน เลือดไทยเต็มต้นแต่เจ้าความจนมันกีดมันกัน
เท่าที่มีข้อมูลปรากฏเสกสรร ขวัญอ่างทองมีชื่อจริงว่าอาบไม่ทราบนามสกุลว่ากันว่าเสกสรร ขวัญอ่างทองเกิดที่บ้านวังพงตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันกับแววมยุราหรือแววอภัสราผู้เกิดที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีแต่หลังจากเสกสรรเรียนหนังสือจบการศึกษาภาคบังคับที่บ้านเกิดแล้วเขาก็มีแฟนเป็นคนตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองและได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหนุ่มอาบมีน้ำเสียงไพเราะและชอบร้องเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อแถวย่านบ้านภรรยามีวงดนตรีเชียร์รำวงเขาจึงสนใจและได้ไปเป็นนักร้องเชียร์รำวงคณะเดือนเพ็ญลูกอ่างทองดำเนินงานโดยมนเมืองทองผู้เป็นพี่ชายของภาวนาชบาไพรนักร้องชื่อดังลูกศิษย์ครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่งโด่งดังจากเพลงดัชนีขอลาหลังจากที่หนุ่มอาบอยู่กับวงเดือนเพ็ญลูกอ่างทองได้ระยะหนึ่งมนเมืองทองหัวหน้าวงก็ได้ตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าเสกสรร ขวัญอ่างทองและในปี 2516 เขาก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรกคือเพลงหนุ่มท้องนาผลงานการแต่งของครูศักดิ์เกิดสิริ
เพราะเรามันจนคนเข็น จึงไม่มีแฟนแนบกาย ไม่มีรถไฟให้ขี่เพื่อพา ดีไม่มีใส่ เลี้ยงควายตามท้องทุ่งนา
เพลงหนุ่มท้องนานี้ต่อมาอีกหลายปียอดรักสลักใจได้นำมาขับร้องใหม่ในชื่อเพลงว่าเพราะเรามันจน
เพราะเรามันจนคนแค้น จึงไม่มีแฟนแนบกาย ไม่มีรถยนต์ให้ขี่เสื้อผ้าชั้นดีไม่มีใส่เลี้ยงควายตามท้องทุ่งนา
เพลงต่อๆมาที่เสกสรรขวัญอ่างทองได้ร้องบันทึกเสียงไว้ก็เช่นเพลงลูกเสือชาวบ้านลูกเสือร้องไห้ฝากแฟนไว้ด้วย
ลาลาแล้วเด้อพวงจริงแต่จำไป ยามเมื่อข้าอยู่ไกล ฝากใคร ไว้ดีเล่านา ลุงล้อมลุงเลี้ยงอีกครั้งลุงจิ้มทิศจันทร์ทิศวินทิศวันจงช่วยกันรักษา อย่าให้ใครหลอกมานอกอีสาวบ้านนา ถ้าข้ากลับมา ไม่เจอสาวเจ้า จะผูกคอตายเสียกับต้น พระเจ้า ไม่งั้นกินเหล้าให้เมาเช้าเมาเย็น
สวยกว่าเก่าแบ่งใจให้หน่อยและเพลงควายไม่มีเขา
เกิดมาเป็นคนยากดีมีจนวนเวียนเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความเป็นคน รวยจนโอ้ยไม่แน่ ใช่คงทนเที่ยงแท้ อาจยักแย่โอ้ยโดนย่ำยี
จะเห็นว่าเพลงควายไม่มีเขานี้มีทำนองและลีลาคล้ายๆกับเพลงข้าวไม่มีขายของศรเพชรศรสุพรรณเท่าที่สังเกตพบว่าเพลงเด่นๆของเสกสรรขวัญอ่างทองมักจะเป็นผลงานประพันธ์ของครูสันปานศรีซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูจังหวัดอ่างทองหลังจากที่ภาวนาชบาไพรออกจากวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญในปี 2508 และไปอยู่กับวงผ่องศรีวรนุชได้ปีกว่าๆจากนั้นปี 2511 ก็ไปอยู่กับวงไวยพจน์เพชรสุพรรณต่อมาภาวนาชบาไพรได้ออกมาตั้งวงเป็นของตัวเองราวๆปี 2513 ทำอยู่ได้ประมาณ 2 ปี จากนั้นก็ยกให้เสกสรรขวัญอ่างทองเป็นหัวหน้าวงแทนโดยเธอมาเป็นผู้จัดการวงและเปลี่ยนชื่อนักร้องจากภาวนาชบาไพรเป็นดารณีศรีชัยโยวงดนตรีเสกสรรขวัญอ่างทองซึ่งรับช่วงต่อจากวงดนตรีภาวนาชบาไพรตั้งอยู่ได้ราวๆ3 ปีพอถึงปี 2519 ก็ยุบวง ชื่อเสียงและผลงานของเสกสรรขวัญอ่างทอง ค่อยๆเลือนจางไปตามกาลเวลา ทั้งที่เขามีน้ำเสียงอันทรงพลังเหลือเฟือ แต่ก็เป็นไปตามหลักสัจธรรมที่ทุกอย่างล้วนผันแปรเปลี่ยนไปไม่อาจหยุดอยู่กับที่ เสกสรรขวัญอ่างทองเสียชีวิตด้วยโรคอัมพฤกษ์ที่ตำบลบ้านอิฐอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ในปี 2547 เป็นการจากไปก่อนวัยอันควร แต่ก็ได้ฝากชื่อเสียงและผลงานให้คนรุ่นหลังได้จดจำจารึกว่าครั้งหนึ่งเคยมีนักร้องเสียงดี นามว่าเสกสรรขวัญอ่างทองโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงไทย
พี่ก็รู้ตัวดีอยู่เหมือนกัน ว่าตัวเธอนั้นศักดิ์ศรีสูงเกินไป ที่มันกาดำไม่เหมือนหัวงามเลิศล้ำวิไล พี่คงต้องร้องไห้เหมือนหัวใจที่ไร้วิญญาณ ทีนี้ก็เป็นคนบ้านนาเหตุใดหล่อนจ้า จึงสั่งนำหน้าคนบ้านเดียวกัน
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย สื่อออนไลน์ ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ